สวัสดีค่ะแอดมินนะคะ วันนี้นะคะแอดมินจะมา เอ่อกรวดน้ำนะคะ ให้กับเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตลอดเวลาหลายวันมานี้นะคะแอดมินได้ทำการช่วยเหลือผู้คนให้คำแนะนำแล้วก็ชี้ทางสว่างหาสาเหตุชีวิตนะคะ ให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ เป็นจำนวนเยอะเลยนะคะ วันนี้ก็มีเวลาว่างปุ๊บ ก็จะต้องรีบมากรวดน้ำเพื่อแจ้งให้กับเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รู้ว่าเราได้กระทำความดีอะไรลงไปแล้วบ้างนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่แอดมินทำเป็นประจำนะคะ หลังจากที่ได้ทำความดีอะไรก็ตามลงไปนะคะ อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ผลบุญอันใดที่ข้าพเจ้านางสสิทาวสันต์ได้กระทำลงไปแล้วนั้น ไม่ว่าจะด้วยการช่วยเหลือผู้คน การทำคุณงามความดี ชี้ทางสว่างให้แก่เพื่อนมนุษย์ และปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ตกค้าง ขอผลบุญคุณงามความดีอันนี้ ข้าพเจ้าขอถวาย ให้แก่ท่านพญายมราช ท่านท้าวเวสสุวรรณ และบริวารทุกๆพระองค์ของท่าน และขอส่งบุญนี้ให้ถึงแก่องค์เทพเทวา ครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ให้ถึงแก่เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่คุ้มครองข้าพเจ้าในการทำงาน และชี้ทางสว่างให้แก่ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าขอแบ่งบุญนี้ให้ถึงแก่ท่านเจ้าที่เจ้าทาง คุณตาคุณยายบ้านเลขที่ สองสี่ศูนย์ทับสองเก้า ขอพวกท่านทั้งหลายโปรดมาอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิด แล้วขอให้ผลบุญนี้จงส่งผลให้ถึงแก่ข้าพเจ้านางสสิทาวสันต์เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า จากนี้ไปขอให้ชีวิตของข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวา ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ ขอได้โปรดคุ้มครองทุกการทำงาน ทุกการกระทำ ขอให้มีแสงสว่างนำทาง แล้วขอให้ข้าพเจ้า ได้ทำในสิ่งที่ถูกที่ควร สาธุ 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 ขอพระแม่ธรณีโปรดนำพาบุญนี้ไปให้ถึงแก่ทุกผู้ทุกคนที่ลูกได้เอ่ยนามด้วยเทอญ